โอ้อันนี้ก็จะเป็น เฟรนชิพนะฮะ ผักกาดขาวแตงกวา เดี๋ยววันหน้าเราค่อยทำ แตงกวาน้อยเราชอบกิน12แตงกวาน้อย แตงกวาสำหรับตำก็อร่อย แตงกวา มะเขือเทศมะเขือเทศก็ไม่แพงนะทุกคน เห็ดก็ไม่แพง เราชอบกินเห็ด แชมปิญองก็ไม่แพงนะ เห็ดอันนี้เราชอบกิน ถ้าที่เฟรนชิพมันก็จะ ไม่แพงทุกอย่างถูก อันนี้เห็ดโคนหิมะ35ไม่แพง14ขนาดใหญ่ ฝรั่ง ก็ถูกนะลูกบะเอฟ40 กว่าบาทเอง ลูก ลูกแพรแดง ก็ถือว่าไม่แพงเพราะนำเข้า ราสเบอร์รี่220สดนะฮะ สตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่ถือว่า เชอร์รี่แดง เชอร์รี่ซื้อไปแล้ว วันก่อน153 เนื้อสวยๆ สันคอหมู นี่เป็นหมู อันนั้นเป็นเนื้อ